เล่นนะเล่นนะเล่น อันนี้มันน้อยอ่ะ มันต้องแฟดอ่ะไม่งั้นก็มันเด้งอยู่เลย เอาไม่นอนจะคุยต่อ
ป่ามากดอ่อนห้องหนูก็ได้ป่ามานะรักฝันดีนะคะ
Good night ค่ะ รีบนอน
เหี่ยวเลยลูก เธอทน
ไม่หรอกพี่ตักต้มไว้อ่ะจะไม่กินเลย
ต้องสถานีแล้วพี่ก็หายไปอ๋อเห็นพี่ใส่แว่นใช่ป่ะใช่ไม่ปล่อยผมใส่แว่นวันนี้ทุกคนเป็นซุปตาหมดเลยใช่มันร้อนมาก
โอ้โห โอ้ ไม่เป็นไม่ได้ค่ะ
ไม่อยากเล่น
แสบตามาก
เย้ อ้วนโอ้ย
หืม
เร็ว
อุ้ยอุ้ยสะดุ้ง
เอาสิ
สะดุ้ง
โอ้ยหนูไม่ได้ขายนี่เดี๋ยวโดนหรือว่าหนูว่าวันนี้ค่ะ
อ๋อค่ะลูก เอา
ไปพักกันเถอะลูกมา
ก่อนเลยค่ะก่อน
บ๊ายบาย
คนไหน
ค่ะ โอ้ยายมีคอนเทนต์ด้วย
โอ้ยยอม
พี่สะดุ้งอีกแล้วลูก
อยากใช้ไป20
สามพันที่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอา
มันหล่นไป
จริงดิ เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ มีอันเดียว
ตายแล้วต้น ถ้าคืนนี้กระดกบทขวดนั่นไม่ต้องคุยกันเลยนะต้นเอ้ย
ไม่ใช่ของต้นครับ